เรานอนหลับ พวกเรานะ พอเรานอนหลับ ตอนนอนใหม่ๆมันก็คิดนั่นคิดนี่มันก็คิดไปคิดมาก็ แล้วก็หลับฟึบหายไป ตอนที่มันหลับหายไปทุกอย่างหายไปตอนนั้น ตอนที่มันหลับนะมันจะล้างทุกอย่างหมดเลยนะเหมือนกับคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งที่เคยเก็บข้อมูลอยู่ทั้งวัน พอมันปิดเครื่อง restart ไม่ใช่ restart ปิดเครื่อง shutdown เครื่องปุ๊บ มันจะล้างข้อมูลทิ้งหมดเกลี้ยงเลย คำถาม คอมพิวเตอร์เครื่องนั้น ข้อมูลยังอยู่ไหม ข้อมูลมันอยู่ ข้อมูลทุกอย่างมันอยู่ในคอมพิวเตอร์หมดแหละแต่มันหยุดทำงาน พวกเราเข้าใจไหม ทุกอย่างมันยังมีเหมือนเดิมหมดเลยแต่มันหยุดทำงานแค่นั้น อุปมา นามธาตุมันปรุงแต่งทั้งวันก็ช่างมันนะ ตอนที่เราหลับลึกนี่ ตอนนั้นเป็นตอนที่ นามธาตุหยุดทำงาน มันเหลือแต่จิตอย่างเดียวเพราะมันไม่มีการกระทบพวกเราเข้าใจไหม เพราะไม่มีการกระทบจิตจิตจึงไม่มีการกระเพื่อมและสัญญามันก็หยุดทำงานณขณะนั้นชั่วขณะ เมื่อสัญญามันไม่ถูกดึงขึ้นมามันก็ไม่มีการกระเพื่อมปรุงแต่งต่อ มันเหลือแต่จิตซึ่งเป็นธาตุใสบริสุทธิ์ดังเดิม ในขณะที่เราหลับลึก นั่นแหละคือจิตแท้ๆของพวกเราแต่มันยังไม่มีปัญญาแค่นั้นเองนะ ประเด็นคือมันยังไม่มีปัญญา มันยังเป็นจิตบริสุทธิ์เหมือนเดิมแต่มันยังคงต้อง อาศัยการ ปรุงแต่งอาศัยนามธาตุเพื่อปรุงแต่งเรียนรู้เหมือนเดิม พอเราตื่นมาปุ๊บ มันเริ่มรู้สึกตัวนั่นแหละเริ่มอาศัยนามธาตุแล้ว เริ่มรู้สึกเริ่มรับรู้แล้วก็เริ่มคิด